สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านค่ะ รวมถึง FC ของน้องไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ วันนี้นะคะที่บางแสนค่ะ อากาศร้อนมากค่ะ 17 เมษายน 2566 นี้นะคะ เพิ่งจบไปเมื่อเร็วๆนี้ค่ะ ยอมรับความสามารถของน้องจริงๆเลยนะคะ น้องมีความรับผิดชอบสูงมากค่ะ อากาศจะร้อนแค่ไหนนะคะ ก็ไม่ใช่อุปสรรคเลยนะคะ เมื่อ FC แม่ๆนะคะ ได้มาฟังเสียงของน้องค่ะ เสียงของน้องที่หวานละมุนนะคะ และก็นุ่มนวลอย่างนี้นะคะ แม่ๆกรี๊ดกันตลอดงานเลยนะคะ สมกับเป็นคนรุ่นใหม่หัวใจลูกทุ่งจริงๆเลยค่ะ น้อง entertain FC ได้ดีมากๆนะคะ entertain ได้ดีจริงๆเลยนะคะ เห็นภาพบรรยากาศแล้ว ช่วงกรี๊ดกันนะคะก็คือช่วงที่แม่ๆ FC ส่งโพยขึ้นมานะคะ เพื่อขอเพลงให้น้องไรอัลร้องนะคะ น้องไรอัลก็ร้องได้อย่างน่ารักเลยทีเดียวเลยค่ะ เสียงนุ่มแม่กรี๊ดกันตลอดทั้งงานเลยละค่ะ และแอดก็อยากบอกว่าชื่นชมน้องอีกคนหนึ่งด้วยเลยค่ะ ความสามารถและความอดทนรวมถึงความรับผิดชอบสูงมากค่ะ ทำหน้าที่ได้ดีที่สุดสุดยอดจริงๆเลยค่ะ ในอากาศร้อนแบบนี้นะคะ และในช่วงเวลาที่อากาศร้อนที่สุดก็คือเวลาบ่ายโมงนี่แหละค่ะ และต้องขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่มาส่งกำลังใจให้น้องกันอย่างท่วมท้นเลยนะคะ และขอขอบคุณนะคะ FC ทุกๆพื้นที่ทุกๆจังหวัดเลยนะคะ ไม่ว่าน้องจะไปจังหวัดไหนนะคะ ก็ต้อนรับกันอย่างอบอุ่นน่ารักกันเลยทีเดียวเลยค่ะ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเล็กๆน้อยๆนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ